ด้วย
เมื่อพบทางตันอย่าดันทุรังเลยนะ ย้อนมาเคียงข้างมีคนที่คอยหวังดีหัวใจพี่คอยติดตามเจ้าทุกนาทีรู้ข่าวคนดีพี่นี้ก็เป็นทุกข์ใจผู้ชายคนนั้นปัจจัยจากไปแน่นอนถึงเธออ้อนวอนเขาคงไม่ย้อนคืนได้เส้นทางรักเจ้ากับเขาคงไปไม่ไกลได้โปรดทำใจอย่าไปฝืนเกณฑ์ชะตา
เชื่อ อ่ะเห็นไหมความน่ารัก
เห็นทีท่าว่าเธอกับเขาสิมีเขาไปสร้างเห็นทีท่าว่าเธอกับเขาสิมีเขาไปสร้างกำลังเป็นคู่ห่างหันข้างใส่กันเขาผู้นั้นมีใบใจสองต้องเป็นร่องแน่นอนคือเจ้าตกเป็นเป้าให้เขาเยียบเขายำคนขึ้นน้ำแม่นอายเอาใจตั้งตารอที่นี้ยังรอถึงเธอจะเคยทำลายทิ้งรอยช้ำให้กลางใจก่อนไปลับลายอมรับว่าเคยกดเครื่องและแค้นกันดาเพราะเจ้าจากลาด้วยการย่ำยีหัวใจ แต่พอเห็นเธอนั้นโดนเขาหลอกความช้ำความชอบก็เปลี่ยนเป็นความห่วงใยเห็นเธอเกินคมความแค้นก็ลาลงไปเห็นเธอโชคร้ายไม่คิดทำลายซ้ำนะ ยังเหลือบ้างหรือความสงสารยามเห็นเจ้าเสียท่ายังเหลือบ้างหรือความสงสารยามเห็นเจ้าเสียท่าภาวนาสู่มือบ่ถือแขนเกาหลังมีแต่ตั้งใจห่วงคนดีปัญหามีขึ้นหาทางแก่เขาทำแย่สิขอเป็นคนซอยถึงมีห้อยหลักเป็นอาสาหลังไอ้สวงหายเมื่อเขาทำลายอย่ามัวเสียใจเลยนางย้อนมาเคียงข้างมีคนที่คอยรักเอ่ยเมื่อเขาให้เป็นสำรองอ่อนน้องอย่าฝืนที่เตรียมใจยืนรอคอยน้องคืนอ้อมใจ เตรียมใจซอยหาทางแก่เตรียมใจละซอยหาทางแก่เตรียมความแพ้เส้นแก้มยำคนนงงอนคนจงเตรียมต้อนรับน้องเตรียมพร้อมที่เช็ดน้ำตาเสียเวลากับเขามากมายกับรักของเราจนไหว พี่เตรียมหัวใจ อภัย น้อง
เอาขอเสียง เอฟ ซี สาวหน่อยดังๆเลยแล้ว ขอบคุณค่ะ เอามวนส่งท้ายกันแล้วกันค่ะ อันนี้ว่าอยู่ฟังเราอยู่จะได้เรากันเรื่องตั้งนานเอาละตะลงกันเด้อผู้เป็นข้าวบอกแพ้จนนั่งใจ รถไปรอไปเรื่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยรถไปรอไปเรื่อยเราก็นั่งจะ ไม่บ้านกินร้านที่จุดมาเห็นน้ำตาของตัวแป๊บละ อากาศจะลงไปขอความจากสบานลืมกันนี่นะ น้องอีนางห่วงหาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยน้องอีนางห่วงหาไอ้แม่อยู่ใจเล่าเฮีย พวกเรากับเราแล้วเราแล้วนั่งเล่นเฝ้าสายตาผู้คน ต่อไปไม่ใช่น้ำเงินแค่แรงสื่อต้องบอกแฟนพี่เออรถทัวร์เที่ยวรอเชยรถทัวร์เที่ยวรอเชยได้คนยิ้มเบยโบกมือลา โอ้ยได้ใจนางค่อยอายแล้วอยู่มอที่สองอร่องไห้ร้องหงเปิดอารมณ์สิไฟแล้วสิมาบานก็เด้อลาไปกันเด้อบอกมาหารอจนหมดเวลาเลิกเมื่อได้เคยเจอใจน้องสร้างเป็นแล้วพี่เห็นเธอลงแท็กซี่ลาเราเป็นมึงหัวใจวุ่นละเดินย่างไปมาหัวใจวุ่นละเดินย่างไปมาโอ้พนุ่มนั้นหนาแค่ไหลทั้งตรงแค่ไหลทั้งตรงทางตรงนัดทางตรง โยโย่ เฮ้เฮ้ นั่งอยู่มาที่สองน้องเคยเห็นตาไม่มาสักทีเลยบอกว่าสักทีมาจากตะกับยันไม่เห็นตรง เอาแล้วก็มึงยังโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอาแล้วก็มึงยังกลับไปแล้วกันอยู่มาที่สองอากาศไปแล้วกันอยู่มา เชียร์สอง
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ อ่ะเฮ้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  ขอบคุณทุกอะไรน้ำใจ พี่น้องแต่กำลังเชียร์แรงใจกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ติดตามคิวการแสดงของพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ สำหรับวันนี้เวลาเบิดแล้ว พบพ้อกันใหม่เด้อครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากแฟนๆ ขอบคุณความหักความแพงจาก เอฟ ซี ครับที่ให้ความเมตตา เพราะว่าสิเป็น เอฟ ซี ขององค์หญิง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ของทุกๆศิลปิน ขอพี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะค บ คิดเงินขอให้เป็นเงินคิดทองขอให้เป็นทอง เงินไหลกองทองไหลมา พี่น้องร่ำรวยร่ำรวยกันสุขุสุขคน ประกอบธุรกิจการงานใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการ หักแพงอุ๋งอิง หักแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพง หักแพงบอสโจยมนินทร์ผู้สร้างสรรค์ผลงาน หลังเวทีถ่ายได้นะครับถ่ายหลังเวทีก็ได้นะครับขอบคุณนะครับ ครับ
เขาสิปิดไฟเลยนะพี่น้อง คือบ่พากันเมือ <laughs> เป็นหยัง เขาสิปิดไฟหนีแล้วเด้ คือบ่พากันเมือ <laughs> คักหลายพี่น้องอ้อมน้อยคัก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  สมอยากเบิงสมอยากม่วนอีหลีนะครับเนี่ย เขาสิปิดไฟเขาสิเก็บเครื่องเวทีแล้ว ท่านบอกคักใจพากันไปเบิ่งอยู่อีสานเด้อพี่น้องเด้อสอดแจ้ง อุ๋งอิ๋งยังอุ๋งอิ๋งอยู่ วันนี้เมื่อคัก
ยังไม่หนีไปไหน
<laughs> เปิดคนยังครึ่งสนามเลย คัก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  คักหลายคักหลาย